มีทุกสีทุกลายนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ต่อมาได้นะครับ บริการของเรานี่บริการตลอด 23 ชั่วโมงนะครับ ไม่ว่าสีไหนลายไหนครับ ตัวนี้เป็นสีชมพูนะครับลูกค้ามองผ่านเลนส์กล้องอาจจะดูเหมือนสีแดงไม่ใช่นะครับเป็นสีชมพูนะครับ สีแดงก็มีนะครับ สีแดงสีส้มสีเหลืองมีทุกสีนะครับทางร้านเรา มีบริการลูกค้าทุกสีเลยนะครับผลิตด้วยเครื่องจักรอันทันสมัยให้นะครับ ไม่ว่าเกรดไหนนะครับเกรด A เกรด B เกรด C นี่เราผลิตด้วยเครื่องจักรให้ลูกค้าหมดทุกเกรดนะครับ ฉะนั้นสินค้าออกจากทางร้านเราทุกผืนมีรับประกันทุกผืนนะครับลูกค้าครับ เกรด A รับประกัน1 ปีเกรด B รับประกัน6 เดือนนะครับ3 เดือนสำหรับเกรด C นะครับ ทุกเกรดมีรับประกันนะครับจากทางร้านเรานะครับ ผลิตด้วยเครื่องจักรทันสมัยให้ลูกค้าครับแข็งแรงถาวรแน่นหนาครับสวยงามด้วยนะครับ